เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับนี่ ทีมนี้จะตกมุมนี้ตลอดนะแล้วก็ได้เยอะตลอดนะวันนี้ได้ลุ้นแชมป์นะ หัวหน้าทีมน่าจะได้ลุ้นนะวันนี้ โอเคครับโห นี่คันเดียวนี่คันเดียวนะครับผม เอาละครับผมนี่ คนเดียวรวบไปเลยครับ ไม่มีใครล้มได้แล้วอย่างนี้ ถ้าตัวละโลก็จะเหลือ40ตัวพูดง่าย40ตัว
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยค่ะ
อันนี้ครับก่อนเริ่มเวลานะครับ7 โมงตรงนะครับตอนนี้ครับเหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับตอนนี้บรรยากาศบ่อเอนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพร้อมกันนะครับ ทุก3บ่อนะครับทั้ง3บ่อนะ รอสัญญาณนกหวีดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่แชมป์เป็นคนเป่านกหวีดนะครับผม เราตกปลาพร้อมกันนะแต่วันนี้คนเยอะนะวันนี้ เยอะ3บ่อนะกระจายกัน3บ่อนะนี่บ่อหลิวนะครับผม เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่นะครับตกพร้อมกันเลยดูครับว่าจะกินทั้ง3บ่อพร้อมกันไหม ช่วงเช้าบรรยากาศดีนะนี่เข้าหน้าหนาวแล้วครับไม่มีฝนแล้วนะ งานปังหงายมานะครับผมนั่งจุดเดิมหมดเลยนะครับตอนนี้ อันนี้บรรยากาศบ่อเป็ดแล้วนะครับนี่ ตอนนี้แต่ละคนเตรียมตัวออกสตาร์ทกันแล้วนะครับผมนี่ครับเป่านกหวีดเริ่มการตกได้แล้วนะครับผมนี่ ตอนนี้เริ่มการตกกันแล้วนะครับนี่ เราเป็นสัญญาณนกหวีดนะ ดูครับว่าตกปุ๊บ กินปั๊บเลยไหม ออกตัวร้อนแรงกันนะครับนี่ครับแชมป์เราก็มาไวนะครับนี่ อ้าวลุงออสได้2ตัวเหรอโอ้โหเอาละวันนี้ จะมาโค่นแชมป์แน่เลยวันนี้ยังมีเสื้ออยู่นะครับ รางวัลที่1จะเป็นเสื้ออยู่นะน้ำหนักรวมเยอะที่สุดนะ วันนี้จะมาล้างสิทธิ์ครู <laughs> จะล้างแค้นได้ไหมครับเนี่ย บอกว่าต้องได้ปลาก่อนนะถึงจะเอาปลาลงกระชังนะครับผมนี่ได้แล้วครับดูพี่ได้แล้ววินดูโน่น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  นี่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  พี่มาแล้วพี่มาแล้วนี่ โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ วันนี้ปลานิลสีขาวนะนี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับวันนี้ทำแต้มกันได้ทุกคนแล้วนะครับ โอ้โหพอโทรศัพท์มาได้กินเลย ยังไงอ๋อโทรศัพท์เรียกปลาได้ครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าโทรจิตนะครับนี่มีผู้ช่วยตลอดนะนี่
ผู้ช่วยต้องมีผู้ช่วยครับ
นี่ครับไม่งั้นจะหลุดตลอดใช่ไหม
ทำอะไรต้องช่วยกันตะวัน
<laughs> มาท้ายกันสองคนนี้ไม่ได้นะครับผม ได้ตลอดนะครับโอ้โหนี่ฟอร์มไม่ตกจริงๆนะ <laughs> ร้อนแรงนะครับผม
ตายาว
ขอหนึ่งรูปครับขอชวนหนึ่งรูปนิดนึงนี่ครับนี่แชมป์เรานะครับสองสมัยครับใครที่คิดว่าเก่งมาเจอกันได้นะครับ
เอาเลยอ่อน
ตอนนี้ต้องค่อยๆตกนะครับเอารอดครับผมนึกว่าจะหลุดอีกโอ้โหตัวใหญ่ครับ <laughs> เอาลุงไม่เอาที่ช้อนมาเหรอ อ๋อที่ช้อนมา นึกว่าไม่มีให้ยืมได้ครับ ของแท้ครับอันนี้ของแท้นะครับผม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ สงสัยมีสัญชาตญาณปลามาเกิด <laughs> กินดีจริงๆมากินแล้วก็กินนะครับนี่ อันนี้ถึง10ยังครับ
ถึงแล้วครับ
โอ้โหถึง10แต้มนะครับลุงออสเป็นพยานจริงไหมครับ
อย่าไปนับ
อย่าไปนับอ๋อไม่นับครับเพราะว่าอะไรครับ
มันมากกว่านั้นมากกว่านั้น
<laughs> ปล่อยเขาใช่ไหม
นี่ถ้าเกิดไม่เสียเวลาเรื่องผูกเบ็ดเนี่ย
โอ้โห
เมียมันก็ไม่ได้หรอก
<laughs> โอ้โห
ถ้าไม่ยกคันนะหลุดแน่
ลุงขอหนึ่งรูปครับโชว์หน่อยครับผมนี่ สมาชิกใหม่แล้วนะครับปลาตัวใหญ่โอเคคุณครับ ได้ไปกี่ตัวนะครับวันนี้
10 ตัวได้แล้วนะครับ
10 ตัว ไอ้ยะอยู่ทางท้ายแล้วบอกได้10ตัวแล้วครับ เอาละครับได้แล้วครับ
โอ้โหไม่ไหวต้องทิ้ง
นี่ครับเอาแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยคันเบ็ดแล้วครับนี่
ทำเป็นเดี๋ยวให้น้าเขาไปทำเป็นหนังเอวีลงให้มึงนะ ตัดต่อรูปภาพ
เอาละครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับทีมนี้ครับทีมนี้ตัวใครตัวมันนะครับผมนี่ ไม่มีใครช่วยช้อนนะครับนี่
ให้ดูไปครับตกปลาเป็นก็ต้องช้อนเองได้
เดี๋ยวดูครับเกี่ยวหางไหมเดี๋ยวเกี่ยวตัวไหมอ้าวปล่อยเบ็ดแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอาฟาวนะคันนะ
อ๋อกลัวหลุดครับไม่งั้นต้องประคองกันครับนี่เพราะว่าไม่มีผู้ช่วยนะครับ
ขาด
ถ้าหลุดนี่เสียดายเลยนะเนี่ย
โอ้เกี่ยวหาง
ตกปลาเป็นต้องช้อนเองนะครับผมเพราะว่าเป็นกติกานะครับนี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวหาว่าโอ้โหเกี่ยวหางจริงด้วยเกี่ยวหางด้วยอย่าหลุดนะเสียดายนะเอาสิ โอ้โห นี่ครับมันตรงนี้แหละ ตกปลาเป็นแล้วต้องช้อนปลาเป็น ได้แล้วครับโอ้โหเกือบไม่รอดครับงานนี้ เชียร์กันไม่ให้ได้ปลาเลยครับเชียร์ให้หลุดนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับนี่ ทีมนี้จะตกมุมนี้ตลอดนะแล้วก็ได้เยอะตลอดนะวันนี้ได้ลุ้นแชมป์นะ หัวหน้าทีมน่าจะได้ลุ้นนะวันนี้ โอเคครับคุณครับ ปุ๊บทีมนี้ปุ๊บทีมของเบ้งมานะครับวันนี้ ทีมนี้มีผู้ช่วยนะครับทีม ปังหงานี่ตัวใครตัวมันนะเขาบอกเขาจะไม่มีการช่วยกันนะครับ นี่ครับ สามัคคีกันนะครับทีมนี้ <laughs> 10 กว่ายังครับพี่ฝั่งนี้
ได้ครับ
ถ้าได้20ได้ลุ้นแชมป์นะครับได้เสื้อนะครับผมตอนนี้อยู่ที่10นิดๆเอาแจกเฉพาะปลารวมลำดับที่1นะครับ
ปีนี้นะ
เป็นครับทีมเพชรบุรีได้เยอะยังครับผม พอได้อยู่นะ40 ตัว คนละ10ได้ใช่ไหมพี่ คนเดียวเหรอ อ๋อแปลว่ามีคนได้เยอะอยู่คนหนึ่งนะเนี่ย
เชื่อผมผมลอก
<laughs> เดี๋ยวต้องมาดูตอนช่างนะครับผมนี่ แล้วไงครับคุณตีจุ้มปุ๊เป็นไงครับตีจุ้มปุ๊
สีชมพู
ตีจุ้มปุ๊ได้กี่ตัวแล้วครับตอนนี้
แล้วต้องรับตัว
2-3 ตัวนะครับผม
ติจุปุ
สีชมพู
<laughs> วันนี้เหยื่อกระดุกกระดิกนี่ทำผลงานดีนะครับ10 กว่าแล้วนะครับ ของน้องบีมนี่ นึกว่าพูดเล่นนะครับเหยื่อชื่อกระดุกกระดิกจริงนะครับเมื่อกี้ดูที่ถุงมาแล้ว <laughs> เมฆดำมันนะครับผมเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้นักตกปลาจะลุยฝนกันอีกไหมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วไหม ช่วงบ่ายก็จะเงียบนิดนึงนะครับ ปลาหลับอยู่ใช่ไหมพี่ ตอนนี้ปลาพักกลางวันนะครับพักเบรกกินข้าวนะ กินเป็นช่วงๆนะปลานี้ <laughs> ปลาไปหลับก่อนนะเดี๋ยวค่อยตื่นนะ <laughs> ครับลุง คันนี้ขนาดไซส์อะไรครับเบ็ด
อันนี้ 45ครับ
4.5 อ๋อเขาเรียกเป็นฟุตใช่ไหมครับ 4.5 ฟุตหรือว่าเป็นเมตร 4.5 เมตร
เฮ้ยใช่ไหมวะ เขาเรียกเท่าไหร่วะ
เฮ้ย <laughs> โอ้โหเจอมุกนี้แล้วเหงาเลยครับ 4.5 กิโลนะครับเมตรนะครับเขาพูดตลกกันนะครับแหม เล่นมุกกันนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวจะดูว่าครับว่านักตกปลาไม่จะลุยฝนกันอีกไหมครับอันนี้ นี่ทีมงานของเบ้งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลกันนะครับผม
เดี๋ยว
กี่เบ็ดครับ4ใช่ไหมครับ
สี่ครับ
เราลองชั่งกันเลยครับ
อันนี้แค่สามคันสามคน
อันนี้แค่สามอันนั้น
ครับผม
เฮ้ยกระชัง
17.3 ครับถ่ายเป็นหลักฐานเอาแล้วครับผม โอ้โห20 กว่าแล้วแหละเยอะขนาดนี้ นี่ไงวางเหล็กพี่วางเหล็กด้วยครับเพราะว่าเขาชั่งทั้งเหล็กเลย
อ๋อ
ครับผม ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ที่20 โลนะครับ9 จุด อันนี้น่าจะ10ขึ้นนะครับ 14 จุด นะ วันนี้ผู้ใหญ่ได้กี่โลครับ 8.4 เมื่อกี้ทำไว้20 โลน่าจะเกินฮะ เอาเกินแน่นอนครับอย่างนี้ก็ไม่มีใครปราบได้ครับ <laughs> ใช่
นี่กลับไปวัน ที่ป่าเจ็บ
รุ่นหลังครับปลาดีนี่ไม่เคยพลาด
30 ฝ่าครับ
30 กว่าหรือ40ทำไมเยอะแท้เต็มตะกร้าเลยเอาตะกร้า
30 ฝ่า
3 โลครับ
โอ้โห 40เอาตะกร้าออกครับ
เฮ้ย แต่ก็ดีกว่าอยากรู้เลยอยากให้เห็น
ตะกร้าเขาจะได้รู้เลย
ให้เห็นตัว
40 โลแน่ๆแล้วแหละเพราะตะกร้ามันประมาณ 2-3 โลนั่นแหละเขาเคยชั่งอยู่
รอแล้ว
โอ้โห
นี่คันเดียวใช่ไหม
นี่คันเดียวนะครับผม เอาละครับผมนี่ คนเดียวรวบไปเลยครับ ไม่มีใครล้มได้แล้วอย่างนี้ ถ้าตัวละโลก็จะเหลือ40 ตัวพูดง่าย40 ตัว
40 โลเลยอ่ะ
40ไปดิ
40
เอาละครับแชมป์ของเก่าก่อนนะครับอันนี้ของเก่านะยังไม่รู้ของใหม่นะ อันนี้แชมป์ครั้งที่แล้วนะครับของก็เยอะใช่ไหมครับ
20 ฝ่าเหมือนกันนะ
เสียบไว้นี่เสียบนี่
นี่ครับแชมป์ขี่กลับบ้านไปอีกรอบนึงครับ3 สมัยติดแน่นอนนะครับไม่มีใครล้มแน่นอนครับรอบนี้ ชนะขาดลอย เดี๋ยวลุงช่างนะครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ9 โล9
วิ่งถ่ายรูปผม ก็มันรออยู่
พี่ขอหนึ่งลูกครับผม
มาหลบป้าก่อน
10ขึ้นไหม โอ้ยเยอะอยู่ครับน่าจะ10ตัว10กว่าตัวได้อยู่
10 กิโล
10กว่าโลขึ้นละ
ถ่ายรูปกันโอ้
16 17.6ครับวันนี้ฟอร์มกลับมาแล้วครับผม 17.6 ครับ18อ้าว
โอ้นี่ก็ต้อง
โอ้ยอันนี้ก็เยอะอยู่
ผมก็ถ่ายรูปครับผม
13เรามาลุ้นกันครับ20ไหมน่าจะ20ขึ้นละอันนี้ดูเยอะแท้ ลุงคนนี้มานี่ฝีมือไม่ต้องพูดถึงครับผม
นั่นไงต้องมีโอ้โห
7.2 ครับวันนี้คุณลุงนะครับมาโชว์นะครับวันนี้จะได้กี่โลครับ สมาชิกใหม่ของเราวันนี้นะครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาครับ 16.2 ได้ปลายี่สกเลยครับเอานินติด2ตัวโอเค 6.6 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวยกขึ้นชั่งเลยครับจะได้รู้อยากรู้เหมือนกันว่าได้กี่โลครับ เมื่อกี้น้องบีมได้40นี่น่าจะ20กว่าเกือบ30เนาะ โห28ครับ นี่กี่คนครับสองคนสองสามคนนะครับ ลองชั่งดูครับผมชั่งรวมไปเลยครับ ชั่งรวมไปเลยอาจจะถ่ายรูปหมู่เลยครับ
อาบน้ำได้ครับผม
โอเคครับ 9.4 ครับนี่อีกคนนึง รวมไปเลยก็ได้ครับ12.7 ครับพี่ของพี่อันไหนครับ
อันนี้ร้อน
นี่ของลุงออสเหรอ นี่ของลุงออสลำพญาใช่ไหมครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้ 24นะ
เหยื่อลุงออสวันนี้ออกฤทธิ์ดีนะครับผมวันนี้
บ่อไหน
เดี๋ยวถ่ายบ่อชิงหลิวชิงหลิวชิงหลิว
ขอถ่ายรูปรวมหน่อย
อะไรนะครับผม พี่ปอ เดี๋ยวดูของพี่ปอกันนะครับ โอ้โหเยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหนี่เซียนปลาสวายนะครับตกชั่วโมงหนึ่งได้3ตัวใหญ่นะ โอ้โห36เหรอเห็นแวบๆหล่นข้างๆเลยครับน่าจะได้เกินด้วย จะเกิน40ไหมแหม วันนี้มา top form ครับเฮ้ยขยับดีๆเหมือน38เฮ้ย38 39เอาละครับวันนี้ได้